เสียบชาร์จแบตนะครับ เพราะว่าของใหม่มาไม่มีแบตเตอรี่เลย เปิดไม่ติด ก็เลยต้องเอามาเสียบชาร์จแบตดู เราก็ใช้สายชาร์จ Type C ปกติที่เราใช้งานนี่แหละครับ สายชาร์จโทรศัพท์ไฟเข้าไหมปกติเป็นยังไงนะครับ เพื่อเช็คของนี่แกะออกจากซีลมาชาร์จไฟนะครับ ลองดูครับ โปร 9 เดือน 9 ครับ Hollyland Lark M1 ที่สั่งทางออนไลน์ โปร 9 เดือน 9 แพ็คในกล่องมานะครับ เรียบร้อยดี นี่คืออะไร อ๋อ ของแถมครับ Hollyland แบบ Lightning ครับ แกะดูกันครับ โปร 9 เดือน 9 ใส่โฟมกันกระแทกมาอย่างดีนะครับ Hollyland Lark M1 ครับ อยู่ในซีล เรียบร้อยดีนะครับ อันนี้คือชุดเก่าที่เคยใช้งานอยู่นะครับ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะครับ อยู่ในกล่อง ก็จะมีตัวรับสัญญาณ 1 ตัว ตัวส่งสัญญาณ 1 ตัว แล้วก็มีสายสัญญาณ มีผู้กันลม มีสายสัญญาณมาแบบนี้นะครับ อันนี้คือชุดเก่าที่เคยใช้งาน อายุการใช้งานมันเริ่มจะ 2 ปีแล้วครับ ก็เลยสั่งมาใหม่ จะเป็นแบบนี้นะครับ โปร 9 เดือน 9 มานะครับ ยังอยู่ในซีลอยู่ แล้วก็แถมสาย Lightning เชื่อมต่อ iPhone มาให้นะครับ อันนี้คือของแถม ในชุดจริงๆจะเป็นแค่สายสัญญาณมือถือกับสายสัญญาณต่อกล้องนะครับ TRS กับ TRSC อันนี้อยู่ในซีลอยู่นะครับ ของใหม่ของใหม่ ตื่นเต้นของใหม่ ดึงขาดไปแล้ว โบ๊ะบะไปเลย เพราะว่ามันเป็นแค่กล่องนะครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ Hollyland อันนี้คือมาชุดนี้นะครับ อันนี้คือแพ็กเกจอันเก่าที่เคยใช้งานจะเป็นประมาณนี้ มีอะไรมา นี่คือ Hollyland Lark M1 แล้วก็สายสัญญาณนะครับ ก็จะมีสายชาร์จมานะครับ Type A Type C ให้มา 2 เส้นเลย Type A to Type C มา 2 เส้น แล้วก็ สายสัญญาณเชื่อมต่อ TRSC TRRSC นะครับ 2 ขีดกับ 3 ขีด ด้านนี้ใช้กับกล้อง mirrorless เส้นนี้ใช้กับมือถือก็คือด้านสีเป็นสีเทานี่นะครับ ใช้กับมือถือ แล้วก็มีกันลมนะครับ ของเขามาตรฐานนะครับ We are here Holly land Lark M1 เซตนี้ ราคา 1,200 กว่าบาทนะครับ ราคาปกติแต่ได้ราคาพิเศษ 9 เดือน 9 คูปองส่วนลดต่างๆ เหลืออยู่ 900 กว่าบาทนะครับ จ่ายเบ็ดเสร็จ 900 กว่าบาท อยู่ในซีลนะครับ อยู่ในซีล โอเค เรียบร้อยดีครับของ แถมสาย Lightning มาให้ด้วย แกะกล่องของใหม่ครับผม Holly land Lark M1 ผมแกะสักกล่องเยินเลย อันนี้คือชุดเก่าที่ผมใช้งานอยู่ ซึ่งอายุการใช้งานมันจะ 2 ปีแล้วครับ ก็เลยสั่งมาทดแทน พอดีมีโปร 9 เดือน 9 ด้วย มันสามารถจับคู่กันตัวรับสัญญาณตัวเดียว ตัวส่งสัญญาณ 2 ตัวได้นะครับ ใช้คู่ โอเคครับผม เปิดกล่องของใหม่ครับ 9 เดือน 9 Holly land Lark M1 นะครับ โปรราคาพิเศษ 9 เดือน 9 ของเขาดีครับในราคาที่คุ้มค่า เพราะว่าของมันตกรุ่นละ มีรุ่นใหม่ออกมา Lark M2 แล้วเล็กกว่านี้อีกนะครับ อันนี้อันเล็กว่าเล็กแล้วนะ มีอันใหม่เล็กกว่านี้อีกนะครับ จัดไปครับ โอเค ขอบคุณครับ